สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่าย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองเนอะ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะ เจ็ดแปดเจ็ด สามเจ็ดห้า สี่แปดสอง สามเจ็ดแปด นะคะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ เนาะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้า นะคะ สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ ห้ากับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า สองหนึ่งสี่ หรือจะหนึ่งสี่สองก็ได้นะ หนึ่งสี่ห้า สองหนึ่งห้า หรือจะสองห้าหนึ่งก็ได้นะ ห้าสี่สอง นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่ กับห้าสอง หนึ่งห้า กับสี่สอง สองหนึ่ง กับห้าสี่เนาะ ห้ากับสี่มาเหมือนกันเช้ากับบ่ายนะคะ ต่างกันแปดกับเจ็ด หนึ่งกับสองเด้อ จับคู่ลุ้นเอาเนาะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ